สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีตุลประจำเดือนกันยายน 2563 ราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีตุลในเดือนกันยายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คุณมีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพของคุณออกมาอย่างเต็มที่ แต่ก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ ประกอบกับช่วงเดือนนี้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ไม่ค่อยดีทำให้ไม่มีคนคอยช่วยเหลือคุณเท่าไหร่ค่ะทำให้โอกาสที่งานจะไม่สำเร็จตามแผนที่วางไว้เป็นไปได้ค่อนข้างสูง ชาวราศีตุลที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ได้งานนะคะ ส่วนชาวราศีตุลที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างดี ลูกค้าค่อนข้างเยอะ แต่อยากให้ระวังเรื่องการเซ็นสัญญาหน่อยนะคะ เพราะโอกาสมีปัญหาจนทำให้ธุรกิจเดือดร้อนได้ค่ะ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนกันยายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง รายได้เข้ามาเยอะมากขึ้น มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทางมากขึ้น แต่รายจ่ายก็มากเช่นกัน เป็นการจ่ายไปเพื่อดูแลคนในครอบครัว จ่ายทีเป็นก้อนใหญ่ และอีกเรื่องที่ต้องระวังคือการนำเงินไปลงทุนในช่วงนี้ โอกาสขาดทุนสูงมากค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีตุลในเดือนกันยายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง มีช่วงที่ไม่เข้าใจกันงอนกันทะเลาะกันบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ช่วงดีกันก็หวานแหววคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงาน วางแผนจะแต่งงานกัน เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ก็ทำได้ค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีตุลในเดือนกันยายน ในเดือนนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมนะคะ คนที่คุยคุยอยู่ก็มีโอกาสยุติความสัมพันธ์ค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีตุลระวังเกี่ยวกับโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อน ถ้าชาวราศีตุลได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายน 2563 ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ